วี วีรภาพพบรักสาวนอกวงการพระเอกไม่ได้แล้ว เปิดชีวิตล่าสุดวี วีรภาพวัย สี่สิบสอง ปี พบรักสาวนอกวงการ หลังเลิกดาราดัง เป็นถึงพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดสำหรับวี วีรภาพสุภาพไพบูลย์ แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะดังขึ้นแท่นอย่างทุกวันนี้ เจ้าตัวเคยผ่านช่วงเวลาที่ท้อ ถึงกับคิดว่างานในวงการไม่เหมาะกับตนแล้ว โดยงานนี้วีได้โพสต์รูปเมื่อครั้งเล่นละครเรื่องแรกกับนางเอกสาวจิ๊บขีตภัทรอันติมานนท์ พร้อมทั้งเล่าเรื่องว่า มีคนส่งมาให้ดู ผมย้อนนึกถึงสมัยก่อนเลย ผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ สิบเก้า ปี ตอนนั้นยังงงกับการปรับตัว และแล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตก็รับบทพระเอกเลย กว่าจะรู้เดียงสาออกอากาศปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนนั้นผมยอมรับว่าเคยท้อ จะบอกกับที่บ้านแล้วว่างานแสดงคงไม่เหมาะกับเรา แต่มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง ผมฮึดสู้และผมก็ผ่านมาได้ และก็เป็นพระเอกละครอีกเรื่อยมาหลายสิบเรื่องจนถึงทุกวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่ผมไม่เคยลืมเลย ห่างหายจากหน้าจอไปนานหลายปีสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างวี วีรภาพ ปัจจุบันวัย สี่สิบสอง ปี ซึ่งเจ้าตัวให้เหตุผลว่าถึงจุดอิ่มตัวของการแสดงเบื้องหน้า จึงหันมาทำงานเบื้องหลังแทน ในฐานะผู้จัดละคร ผลิตละคร เพื่อส่งให้ต้นสังกัด จริงๆไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ทำหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งเท่านั้น สายทอง เล่นละครมานานมากตั้งแต่อายุ สิบเก้า ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด เหมือนมีจุดหนึ่งเหมือนเราอิ่มตัว ไปเป็นผู้จัดก็เห่องานใหม่ ก็พักละครไปปล่อยตัวมากเลยช่วงนั้น อ้วนขึ้นมาก พองานผู้จัดเข้าที่ลงตัว อยากกลับมาเล่น เหมือนเป็นตัวของตัวเรา เราก็ต้องเลือกบทที่เหมาะกับเรา อายุเราไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้ว อยากจะรับบทที่เราอยากเล่นนะ โดยวีเผยว่าจริงๆ คือ เริ่มจากการที่ผมทำค่ายละคร รับบทบาทเป็นผู้จัดมาหลายเรื่องแล้ว กีตาร์ศิรพิษก็บอกว่ากำกับได้แล้ว ดูเพื่อนรุ่นเดียวกันอย่างเติ้ลตะวัน พี่วุฒิอัศดาวุฒิ พี่โอลิเวอร์เขาก็ทำกันเองแล้ว เราจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ หลังจากนี้จะกำกับเรื่อยๆเลยไหม หรือเรื่องเว้นเรื่อง ก็ดูจังหวะครับ โมเมนต์อะไรหลายอย่าง ถามว่าถ้าให้คะแนนตัวเองตอนนี้ให้เท่าไหร่ ผมก็เป็นผู้กำกับหน้าใหม่คนหนึ่ง ฝากผลงานด้วยแล้วกันครับ เราอยู่วงการมา ยี่สิบ ปี ผ่านการร่วมงานกับผู้กำกับมาหลายคนที่เป็นอาจารย์ของเรา ร่วมงานกับนักแสดงหลายท่าน หลายบริษัทละคร เราก็เก็บเกี่ยวเอามาจากตรงนี้ พอเอาเข้าจริงเหนื่อยมาก เป็นนักแสดงสบายกว่าเยอะ แต่เป็นความเหนื่อยที่เราสนุกไปด้วย